โอเคครับก็กราบสวัสดีวิรักแฟนเพลงทุกท่านที่กลับมาพบกับผมอีกแล้วและกับหลวงไข่ฮะวันนี้หลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมาดู Sorcerer สาย Fireball นะครับที่เป็นสายที่หลวงไข่มั่วขึ้นมาเองนะและตอนนี้กำลังเอามันมาสอบขึ้น tier สี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะ work ขนาดไหน ตามที่หลวงไข่เคยบอกไว้แล้วก็แนะนำบิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับหลวงไข่จะบอกว่า Sorcerer สาย Fireball เนี่ยเคลียร์มอนได้ดีมาก ยิ่งจำนวนมอนเยอะมันก็ยิ่งเคลียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับผม การมาลุย dungeon Fallen Temple เนี่ยซึ่งมี monster อยู่เยอะเนี่ยก็ค่อนข้างจะหวานหมูเลยทีเดียว แต่ว่าเลือดอ่ะจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะครับหลวงไข่ไม่ได้ทำบิวเลือดอะไรไว้นะครับ แต่ว่าเรามีเกราะเพิ่มขึ้น มี skill ป้องกันเพิ่มขึ้น แต่ว่าด้วยความประมาทนั้นก็เลยโดน one hit kill ได้ละให้ผู้ชมลองดูนะครับ หลวงไข่เลือดเต็มแล้วก็มีเกราะด้วยครับ แต่ว่าโดนอะไรระเบิดใส่ไม่รู้แป๊บเดียวตายเลย ความประมาทเป็นหนทางแห่งความชิบหายและปันนี้ที่ตายโชว์ให้ดูกันเล่นๆ เดี๋ยวจะหาว่ามัน โอ พี เกินไป ก็อย่างที่บอกครับ เอาจริงๆสายเนี้ยเป็นสายที่ค่อนข้างจะถึกนะครับ เพราะว่าถ้ามีมอนที่ติด burn อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเลือดเราก็จะเด้งตลอดเวลา ผมบอกเลยว่าถ้าไม่โดน one hit kill โหดๆจริงๆ คือมันตายยากมากๆนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยมันระเบิดซ้ำซ้อนกระจายนะครับทำให้เราสามารถลากพวกลูกน้องเนี่ยไประเบิดใส่พวก elite ที่เลือดเยอะหรือว่าแม้กระทั่ง boss เนี่ยก็ทำได้นะครับผม ส่วน damage เนี่ยจากตอนแรกๆที่หลวงไข่บอกว่ามันไม่ค่อยแรงนะครับ แต่พอหลังๆพอเราได้อัพพวกตาราง Paragon เฉพาะ node มากขึ้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงแบบใช้ได้เลยนะ พอสมควรเลยท่านผู้ชม โดยเฉพาะถ้าไป combo กับ skill ที่มีการ ซี ซี นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น Frost นะครับ แล้วก็ stun อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าหลวงไข่เอา ulti มันออกไปแล้วนะครับ ก็คือเป็น skill งูหมุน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 น่ะที่ทำให้ศัตรูติด burn แล้วก็รวบศัตรูไว้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย หลวงไข่พบว่าเสื้อ unique อ่ะมันดีกว่าว่ะ เสื้อที่พุ่ง teleport ไป stun น่ะท่านผู้ชม ตอนนี้หลวงไข่ก็เลยใช้ skill teleport ไปหาศัตรูแทนนะครับทำให้เรา ซี ซี มอนและทำให้เราเพิ่ม damage ของเราได้มากขึ้นได้ด้วยนะครับไม่ต้องรอพึ่ง skill Frost อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มันเป็นการป้องกันตนเองที่ดีด้วยนะครับ มันดีกว่าไอ้ skill ulti ของสายไฟยังไงนะครับ ก็คือไอ้งูอ่ะมันกว่าจะรวบเสร็จมันรวบช้านะครับ แล้วก็ burn ก็ burn แบบไม่ได้มีประโยชน์ คือมันไม่ได้ damage อ่ะ การทำให้ติด stun มันได้ damage มากกว่านะครับ ในการที่เราจะไปโจมตีซ้ำ แล้วก็เวลาเราเจอ boss เนี่ย ถ้า boss โดน skill ซี ซี บ่อยๆ มันก็จะล้มง่ายขึ้นนะครับแต่ว่านั่นแหละครับท่านผู้ชมเราก็ต้องมีเสื้อ unique ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น combo ใหม่ที่จะเอามาแนะนำท่านผู้ชมกันนะครับทำให้หลวงไข่ boost damage ได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับตรงนี้ แต่สิ่งที่อาภัพใน สายนี้นะครับสำหรับหลวงไข่เลยก็รู้สึกว่าไอ้ skill mastery แทบจะไม่มีประโยชน์เลย ยกตัวอย่างเช่น Meteor นะครับ หรือเป็น skill ultimate ก็ตามนะครับ ก็ไอ้ skill งูหมุนๆนั่นแหละ มันก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ว่าคือมันไม่สมชื่อกับการเป็น ultimate อะตอนนี้ก็เลยแบบเอามาปรับใช้ได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้ patch มันยังไม่อัปเดตให้ตัวละครพวก Burning มันเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับผมเอามาดัดแปลงเอา ไม่รู้ดัดแปลงหรือดันทุรัง <laughs> เอาเป็นว่าเทียบกับสาย Chain Lightning ที่หลวงไข่เคยเล่นก่อน season น่ะ หลวงไข่รู้สึกว่าตัวนี้มันเล่นสนุกแล้วก็เล่นมันกว่าว่ะ แล้วก็เก่งกว่าด้วยนะครับ ตัวที่แล้วเนี่ยกว่าจะผ่านตรงนี้ได้นะท่านผู้ชม ผมกระอักเลือดเลยอ่ะ พอเป็นสาย Fireball เนี่ยคือเคลียร์มอนแป๊บเดียว อาจจะเป็นเรื่องเลเวลด้วยนะครับ ไอตัวเก่าเนี่ยเรามาตอนเลเวล หกสิบสาม ใช่ไหม แล้วก็ ห้าสิบ กว่ารอบหนึ่ง รอบ ห้าสิบ กว่าไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มาผ่านตรง หกสิบสาม ตอน หกสิบสาม รู้สึกว่าโห คือผ่านแบบตื่นเต้นหวุดหวิดอะแต่ว่าพอมาสายเนี้ยเรารอจนถึงเลเวล หกสิบหกอะหลวงไข่รู้สึกว่าเฮ้ย ระหว่างทางเนี่ยมันเคลียร์ง่ายเลยง่ายเลยนะครับ คือ damage มันถึงอะผมว่าใครที่ยังไม่ได้ขึ้น tier สี่อะผมว่ารอให้ได้สักหกห้าแล้วค่อยขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยพอเราขึ้น tier สี่ปุ๊บเนี่ยเลเวลมอนขั้นต่ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้าห่างเกิน สิบ คุณไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ ผมก็เลยว่า เออ รอบนี้ season เดี๋ยวรอสักเลเวล หกห้า แล้วค่อยมา แต่ว่าเนี่ยไม่ได้มาจน หกหก <laughs> พอมา หกหก นี้รู้สึกว่าง่ายเลย ซึ่งผมมองว่าไอ้พวกหัวใจใน season ใหม่ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ง่ายขึ้น แต่ว่าตอนนี้หลวงไข่เนี่ยไม่ได้ใช้หัวใจที่มันโหดๆอะไรนะครับ ใช้หัวใจธรรมดาเลย ไม่ได้ใช้หัวใจบาร์เบอร์นะครับ หัวใจบาร์เบอร์นี้มีนะครับอยู่ในคลัง แต่ว่าเก็บไว้เอาไว้ใส่สร้อยตอนขึ้น tier สี่ขี้เกียจหาใหม่ เพราะว่าถ้ายัดลงไปในอุปกรณ์แล้วเนี่ยคือมันถอดออกมาไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวตอนท้ายเกมเดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่อีกทีหนึ่งอ่าตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องบอสแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผม สิ่งที่หลวงไข่ใช้ก็คือเพิ่มเลือด ห้าร้อย นะครับ ก็คือเป็น incense buff เลือด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Elixir เพิ่ม Critical Damage นะครับ ที่ต้องใช้เพิ่มเลือด ห้าร้อย เพราะว่าถ้าเจอ boss อีไลอัสเนี่ย อันนี้ผมสังเกตมาตั้งแต่ก่อน season เลยนะครับ ก็คือถ้าเลือดไม่ถึง สามพัน โอกาสโดน one hit ตายแบบสูงมากนะครับ ก็เลยต้อง boost เลือดให้มันสักหน่อยนะครับ ส่วนการเข้าไปสู้ข้างในครับ รู้สึกว่าแม้จะไม่ได้ทำให้บอสติด vulnerable นะครับ แต่เลือดบอสก็ลดค่อนข้างสม่ำเสมอนะท่านผู้ชม มันไม่ได้ลดฮวบฮาบแต่ว่าลดเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งลูกน้องมันออกมาก็ลูกน้องมันก็ระเบิดใส่ตัวพ่อมันด้วยนะครับ ก็ทำให้ damage เนี่ยมันต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ แล้วเรื่องโล่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เยอะมีโล่หลายแบบเลยนะครับ ใครอยากรู้ว่ามีประเภทไหนบ้างเนี่ยให้ไปดูบิวที่หลวงไข่เคยทำไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวไปทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ จะบอกหมดเลยว่าอัพ skill อันไหนยังไงนะครับ แล้วก็มาแก้ข้อเสียเรื่องการที่ทำ damage เดียวได้น้อยกว่าสายอื่นเนี่ยแก้ยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่า damage มันไม่ได้น่าเกลียดแล้วนะ แล้วอีไลอัสเนี่ยคือแบบผมเล่น take เดียวผ่านจริงๆนะครับ แทบจะไม่ได้หลบ skill ด้วย คือตั้งใจจะมาอัดมันดูก่อนนะ แต่ปรากฏว่าเราโดนเราก็ไม่ตายนะครับ คือไม่มีช็อตโดน one hit เลยนะครับ ผมถือว่าจัดอยู่ในระดับง่ายเลยในการที่จะผ่านขึ้น World Tier สี่ แล้วก็ damage เดี่ยวที่ทำได้ดีขึ้นนะครับ ต่อ monster ตัวเดียวอ่ะก็รู้สึกว่าน่าจะมาจากการทำ ซี ซี ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พวกหัวใจบางประเภทนะครับ ที่หลวงไข่ใช้เนี่ยก็มีนี่นะครับ อันนี้ใส่ไว้ตี boss โดยเฉพาะนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนธาตุไหนก็จะป้องกันธาตุนั้นมากขึ้นนะครับ เป็นหัวใจอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหัวใจทำ damage critical damage ได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็น damage ธรรมดามันจะลดลงไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แลกความแรง แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยทุกๆห้านาทีก็จะใช้เลือดแทน mana แล้วทำ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยครับ ก็คือ season ใหม่อ่ะผมมองว่ามันทำให้ตัวละครเราแรงขึ้นด้วยนะครับ จริงๆหัวใจมัน buff เยอะนะครับ เรายังไม่ได้พูดถึงหัวใจเรารีบไปตัดสินกันก่อนที่ไอหัวใจมันจะเข้าอ่ะ ยิ่งบางคนไปใช้หัวใจ Barber อะไรอย่างเงี้ยยิ่งโหดไปเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลวงไข่น่าจะเป็นเพราะว่าใช้ item unique ด้วยนะครับ อย่างเช่นอาวุธ unique นะครับของที่หลวงไข่ใช้เนี่ยมันจะยิง fireball ออกไปสามลูกนะครับ ถ้าเรายิงต่อเนื่อง ซึ่งมันเหมือนกับได้ damage สามเท่าเลยนะครับ แต่ว่ามันกระจายกัน damage ไม่ได้รวมเป็นก้อนเดียวนะครับ แล้วก็ค่าพวก status พื้นฐานของ item unique มันค่อนข้างจะสูงด้วยครับ ก็เลยทำให้ damage มันไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็มีเสื้อ unique นะครับทำให้ใช้ skill teleport แล้วรวบติด stun ได้ รองเท้า unique ทำให้โอกาส critical มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ดีขึ้นไปอีก ส่วนสำหรับ Paragon นะครับผม ตาราง Paragon ก็จะมีเน้นเรื่องเพิ่ม damage ไฟ เพิ่ม damage burning per minute อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสเกิด critical นะครับ อันนี้จะเป็น Paragon ตารางที่สองนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่ม Critical Damage Fire Damage ด้วยนะครับ อันนี้ขนาดยังแบบ status ยังได้ไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเรายังอัพ dex ไม่มากพอนะครับ แล้วก็จะมี gift อันนี้ใส่เล่นๆ ยังไม่ได้ใส่อะไรจริงจังนะครับ เน้นมาที่ node มากกว่านะครับ มา node เพิ่ม Fire Damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ gift นะครับในตารางกระดานแรกนะครับ ก็จะใช้เป็น gift Critical Strike Damage นะครับ ก็เน้นตามสูตรเลยนะครับ เน้น Critical Strike Vulnerable นะครับ ก็คือต้องลองกันไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปลองคลิปอื่นดูบ้างว่ามันจะรีด damage ได้เพิ่มอีกหรือเปล่า แล้วก็ตรง skill นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า skill Fireball หลวงไข่ เก้าทับห้า นะครับ แล้วก็มี skill Glass Cannon อันนี้เพิ่ม damage แบบ passive ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ก็แค่นี้นะครับ หัวใจพวก Barber อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็สรุปว่า มาเล่นสายนี้เนี่ย skill หากินแทบจะเป็น Fireball เป็นหลักเลยกับ skill ยิงธรรมดาติด burn แล้วก็เน้นเป็น passive ทั้งหมด แล้วก็ไปร่วมกับเออโล่ไฟก็ดีนะ skill โล่ไฟก็จะเป็นลักษณะนี้ท่านผู้ชม คือจะบอกว่ามันเป็นสายที่ tier ต่ำมันก็ tier ต่ำจริงแหละ เพราะมีหลาย skill เลยที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อ่ะ ต้องรอดูว่าเกมมันอัพ patch อัพอะไรแล้วมันจะแบบใช้งานได้ดีมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ LuangKhai มาสรุปไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากลองอะไรสนุกสนุกเปลี่ยนสายแค่เบื่อแค่เซ็งก็ลองไปเล่นกันดูได้สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ถ้าท่านถูกใจคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โย